สวัสดีครับเอกครับจากเพจร้าน Aek Racing Accessories นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับคันนี้นะครับรถของ ลูกค้าประจำนะครับรอบนี้มาอัปเกรด เปลี่ยนกล้องมองรอบคันนะครับเป็นแบบสามหกศูนย์รุ่นที่เป็น AHD ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ก็ถอดกล้องเดิมออกนะครับ อันนี้จะเป็นกล้องเดิมนะครับสี่ตัวที่มาจากโรงงาน กล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็ ตัวกล้องที่กระจกมองข้างนะครับ เปลี่ยนใหม่ติดติดตั้งในตำแหน่งเดิมนะครับ อันนี้กล้องหน้านะครับ ปรับมุมมองให้ ไม่ก้มไปไม่เงยไปนะครับมองด้านหน้าชัดเจน กล้องข้างทั้งสอง ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับก็อยู่ในตำแหน่งเดิม ตัวนี้กล้องจะเจาะฝังจะมีตัวกล้องจะโผล่ออกมานะครับ กล้องด้านหลังก็ติดตั้งในตำแหน่งเดิมปรับมุมมองนะครับ ให้ได้ตามมุมองศาตามเดิมนะครับแล้วก็สวยงามเก็บซ่อนแบบนี้ นะครับสวยงามเลย กล้องซ้ายก็เช่นกันนะครับกล้อง ก็เจาะในตำแหน่งเดิมนะครับ ตัวกล้องแบบโดม นะครับ คันนี้ทำกับเราไปหลายรายการนะครับเรียกว่าทั้งคันเลย จอ Android แดมทั้งคันเครื่องเสียงฝาท้ายไฟฟ้ากล้องบันทึกรอบนี้ก็เปลี่ยนอัปเกรดใหม่ นะครับตัวกล้องรอบคันแบบ หนึ่งพันแปดสิบ จอ Android เนี่ยเปลี่ยนไปสองรุ่นแล้วนะครับตอนนี้ใส่เป็นตัวท็อปแรมแปด ทู เค ตอน สามปีที่แล้วก็ใส่เป็นตัวท็อปแรมสี่นะครับ ก็อัปเกรดใหม่ อ่ะมาดูกัน นี่นะครับภาพชัดเจน กล้องถอย ตัวรถนะครับเราเซตได้ตอนนี้เราเซตก็คือเซตเป็นตัวรูปของรถ ปาเจโร่ เลย แต่จะเป็นโฉมโมเดล สองพันยี่สิบ นะครับ อันนี้มุมมองแบบ สาม ดี นี่นะครับ มองเห็นชัดเจน โหภาพใสๆกิ้งๆเลยนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี รถนางเอกจอตรงนี้นะครับสองคันนี่เห็นชัดเจนนะครับ ตรงนี้ก็โต๊ะทำงานเก็บของประมาณนี้ มุมมอง Bird Eye View อ่ามาดูมองมองสองมิติกันนะครับ ด้านหน้านะครับแบบ เส้นวงเลี้ยว ถ้า calibrate วางให้เห็นนะครับว่าตำแหน่งการ calibrate ตรงเป๊ะนะครับ ตรงเป๊ะไม่มีเบี้ยวไม่มีเอียงนะฮะ มุมมองด้านบน เปลี่ยนเปลี่ยนมุมมองได้หลากหลายนะครับ แล้วตัวจอนะครับพอใส่กล้องรอบคันแบบนี้คุณสามารถเอาแฟลชไดรฟ์เสียบ ยู เอส บี นะครับ ก็จะทำการบันทึกได้นี่นะครับเป็นเครื่องบันทึกภาพ พอเสียบเข้าไปมันตำแหน่งเก็บไฟล์ ยู เอส บี สอง ตัวนี้มีสาม ยู เอส บี ครับอยู่ที่เราจะเลือก เลือกได้เลยว่าเราจะไปเก็บ ยู เอส บี ไหนนะครับก็เลือกให้ตรงมันก็จะบันทึกให้ ไฟล์ละสามนาทีโดยบันทึกทั้งหมดสี่ สามกล้องเลยไอ้สี่กล้องนะครับรอบตัวเลยนะครับ ดูซิอันนี้ อ่า เครื่องเครื่องปรับภาพ โอเคเครื่องบันทึกภาพเล่น อ่าอันนี้ไม่มีนะครับไม่มี ยู เอส บี อยู่ ภาพมุมมองแบบนี้จำแจมนะครับ กล้องชัดมาก ก็สนใจนะครับ ติดตั้งทั้งจอ Android กล้องรอบคันฝาท้ายไฟฟ้าระบบเครื่องเสียงกล้องบันทึกนะครับเมื่ออาทิตย์ก่อนก็เพิ่งมาติดกล้องบันทึกใหม่นะครับ ใส่เจ็ดสิบไมล์เข้าไป วันนี้ก็มา ใส่กล้องรอบคันเพิ่มนะครับ ก็สนใจงานติดตั้งดีๆเนียบๆแบบนี้ก็ติดต่อน้าเอกได้ครับคันนี้ทำกับเราไปเยอะมาก ทำกับเราตลอดแล้วครับให้เราดูแลนะครับ ก็สนใจติดตั้งติดต่อน้าเอกนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่งนะครับ เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories นะครับ ก็โทรหาน้าเอกได้สงสัยอยากจะทำอะไรก็ติดต่อมาได้ครับ ขอบคุณน้องบอสครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกล้องมองรอบคันที่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปครับว่าจะแจ่มแค่ไหนนะครับ ลองไปขับกันดู เราเปิดโหมด กล้องรอบคันนะครับ มองมองด้านหน้านี่เราขับเข้าไปปุ๊บเราก็จะเห็นนะภาพชัดเจน ระยะนะครับโอ้โหเป็นไงเป๊ะๆนะครับ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนทันที ถอยหลังเราก็ ปรับมุมมองก่อน เส้นวงเลี้ยวนะฮะ ปึ๊บ ภาพชัดๆโอ้โห หนึ่งพันแปดสิบ พี นะฮะ ปึ๊บ นี่ ครับเราดูมุมมองได้นะครับ ของ Bird Eye View เนี่ยดูว่าระยะจากกล้องหน้าบางทีมุมอับทางด้านขวานะครับ มองไม่เห็นเราก็ใช้มุมมอง Bird Eye View เนี่ยช่วยได้นะครับ อันนี้ข้างหลังนะครับ โอเคไปกัน ผมเปิดกล้องดูนะครับ เราก็กดจากตรงนี้ เวลาเรากดจากหน้าจอนะครับ มันจะค้างไว้ มันจะค้างเข้าโหมดกล้องไว้แบบนี้เลยนะครับ เราก็เลือกมุมมองได้ จะดูกล้องจากด้านหลังก็ได้นะครับ หรือดูกล้องจากด้านหน้า นี่ ผมปิดไฟให้ดู นี่ปิดไฟวิ่งนะครับ โอ้โห นี่ปิดไฟวิ่งนะ ไม่ได้เปิดไฟนะครับ ปิดไฟวิ่ง ดูภาพที่ได้นะครับ ชัดๆแบบนี้เลย ขณะปิดไฟวิ่งนะครับ เดี๋ยวผมเลี้ยวขวา ซอยหน้าจะมืดกว่านี้อีก นี่ผมปิดไฟวิ่งไม่ได้เปิดไฟอะไรเลยนะครับ เปิด โอเค อันนี้เปิดไฟนะครับให้ดูนะ เปิดไฟ ภาพแบบนี้ นี่ปิดไฟวิ่ง นี่ มองจากกล้องได้ชัดๆเลยนะครับ เปิดไฟสูงสอดเข้าไป เปิดเป็นไฟหรี่อย่างเดียว เปิดที่สปอตไลท์นะฮะ เห็นว่ากล้องไม่ถึงจะมืดนะครับ ก็ยังมองได้ชัดเจน ก็ยังมองได้ชัดเจน นี่ผมปิดไฟเนี่ยมืดตึ๊บเลย ในกล้อง มือถือเราเนี่ยมองไม่เห็นเลยครับ แต่ในกล้อง สามหกศูนย์ นะครับ ชัดเจน โอ้โห ชัดเจน มองแทนได้เลยนะครับ อ่า เปิดไฟ นี้ กล้องความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ มองกันเห็นแบบชัดๆเลย ทั้งกลางวันกลางคืน ทดสอบกันให้เห็นชัดเจนนะครับ ก็สนใจติดต่อนายเอกได้ครับ ขอบคุณครับ